ถ้าต่อไป จะเป็นการ รดน้ำพริกนะครับอุปกรณ์คือ นะครับ บัวรดน้ำ ไปตักน้ำที่สระมานะครับ บัวรดน้ำตักน้ำมาเมื่อกี้ ก็โอเค รด รด เกือบทุกวันนะครับเพราะว่ามัน ตรงนี้มันน่าจะต้องการน้ำเยอะ เพราะว่าเพิ่งปลูกด้วยแล้วก็ แดดตอนกลางวันร้อนมาก ไม่ต้องโอเค รดน้ำบ่อยๆ นะครับ รดน้ำ อีกถังนะครับโอ้ย ก็ รดไปครับ จะได้กินยากลำบากจริงๆนะครับ <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้า สงสาร เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะครับ กว่าจะปลูกได้กินแต่ละอย่าง แถมราคายังตกต่ำเลยนะครับ อย่างนี้นะครับถึงว่าชาวไร่ชาวสวน เกษตรกรชาวไร่ชาวนาไม่รวยสักทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น กระดูกสันหลังของชาตินะครับแต่ว่า ไม่รวยเพราะอะไร น่าคิดนะครับ <laughs> ทำนาทำตั้งแต่ ตั้งแต่ สมัยไหนก็ไม่รู้ สุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์ ทำมากี่ปีกี่ชาติแล้วทำไมไม่รวยน่าสงสัยไหมครับ เออ มันน่าจะมีวิธีการที่ทำให้ ทำนาแล้วรวย เออ ประเทศไทยส่งออกข้าวเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ แต่ประเทศไทยมันซื้อข้าวกิน กิโลละสามสี่สิบบาท ข้าวสาร เพื่ออะไรครับ <laughs> ผมก็แปลกใจเหมือนกันเออว่า อย่างประเทศที่มีน้ำมันเยอะเออน้ำมันก็ถูกราคาถูก แต่ประเทศไทยมีข้าวเยอะแต่ข้าวแพง เอาส่งออกหมด บ้าหรือเปล่าประเทศนี้ อาจจะทำให้ประเทศเจริญมันน่าจะมันน่าจะเริ่มต้นจากจาก จากข้างในนะครับเอ่อ ให้ข้างในมันเข้มแข็งนะครับ ก่อนที่จะไปต่อสู้กับ ภายนอก ถ้าข้างในเข้มแข็งแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะ ทำได้ง่ายนะครับความ ร่วมมือของประชาชน ในประเทศน่าจะ ส่งผลทำให้การ พัฒนาหรือปกครองประเทศเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น โอ้